นะครับดีใจมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ เนาะ ดีใจเนอะ ครับพี่น้องมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจตอนค่ำๆ รอครูเต้ยนะครับ ตอนนี้รอครูเต้ย ครูเต้ยกำลังมา อยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง ขอจากเพลงไหนจากครูเต้ยเป็นไงครูเต้ยว่าไง
ให้เต้ยได้ซ้อมก่อนนะครับ
ครูเต้ยว่าได้ซ้อมก่อนครับ
ร้องเพลงมันยากกว่ารำพู้นเดะครับ ยากกว่าคิดงานโชว์พู้น สำหรับเต้ย
<laughs> ขอจอย LED จัดให้ครับผม จัดไปเลยครับเยอะซะเหลือเกินเป็นอย่างก็อยากแต่พอวิลงเจ้า LED เถอะ มันก็บ่ได้แพงบ่ได้พอหาล้านนี่ล่ะ พูดนะเพิ่นบอกขึ้นมาพ่อใหญ่วีบ่แม่นหยังดอกที่แรกๆคันเฮ็ดปึ๊บ พร้อมกันปึ๊บกะบ่มีแนวเฮ็ดอีพ่อก็เลยว่าปีนี้เอานี่ปีนี้เอานี่พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำเฮาแฟนคลับเฮาเพิ่นสิอยากเบิ่งอีหยังแหน่เพิ่นสิอยากได้อีหยังแหน่จัดไปแต่ละขั้นตอนขั้นตอนต่อลูกเป็น step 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 ไปเฮ็ดปีเดียวตูมตั้มลงพร้อมกันเบิดปีต่อไปบ่มีแนวเฮ็ดฮะอ้าปากซอบ่ เฮ็ดไปตามลูกว่านั่นล่ะเอ้าแฟนเพลงว่าจังไดก็ว่าไปแต่ว่าหลายแห้ง อามีน้ำแน่พ่อ ล่ำจักก่อนเว้าแล้วเว้าแล้ว บอกพ่อแล้วเมื่อคืนว่าพ่อเป็นจักก่อนมาท่านว่า พระเอกอาม พระเอกอามพระเอกปังปอนเนาะปีนี้ ครับแล้วก็พระเอกปีเตอร์ มีแต่คนหล่อๆครับหลายคนในครูเตยที่ว่าที่มาน้ำเจ้าที่ว่าสามารถสายเจ้าสมัครมาทักหากับเจ้าเด้อ
แม่นครับหลายอยู่ครับพวกเฮ็ด
ซุ่มเป็นนักร้อง ซุ่มเป็นนักร้องออกตรงนี้เลยที่ทักมาครูเตยที่เพิ่นทักมาหาหลายๆเนี่ยบอกตรงนี้เลยว่าคงไม่เกิน15 กรกฎาคมแน่นอน แม่นบ่ลูก
เต้ยแม่นครับเต้ยว่ารอ confirm จากเพราะว่าเต้ยก็เลยบอกเกริ่นไว้แล้วว่า15กรกฎาคมเริ่มน่าจะได้เริ่มเข้าบ้านแล้วครับ แม่นครับทุกคนที่ทักมาหาและโทรมาครับ
บอกเพิ่นเลยว่าเขามาจะตัวเตยเด้ซั่น
<laughs> แต่มีแต่ผู้หน้าตาดีครับปีนี้
ก่อนโชว์ แม่นเนาะ
ที่มาสมัครครับที่โทรมา
แม่น ที่เอารูปมาให้พ่อเบิ่งมีแต่คนหน้าตาดีๆ เอาเก้าอี้ออกกันนะฟ้อนกันนะฟ้อนเป็นแต่ไดฟ้อนเห็นก็บ่เห็นแล้วครับจอมอยู่ใกล้ น้องๆเอาจอไปไกลๆกันนะน้อง เนี่ยเปิดเพลงมาเต้ย
อยากได้เพลงอย่างครับ
เพลงอย่าง
<laughs>
มันบ่เห็นมันเนาะทั้งนอนทั้งเงาเนาะ อ้าวบาทนี่
อยากมาทางขอบกันครับ
บ่เป็นหยังเอาย้ำมาพี่เจ้ามาฟ้อนพี่ เอาฟ้อนงามฟ้อนผู้ไทยงามกันล่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งครูเต้ยฟ้อนนะครับบาทนี่
คนให้กาฬสินธุ์
ผู้ไทยกาฬสินธุ์นะครับผู้ไทยกาฬสินธุ์ ต้องหน่อยรองหน่อยหน่อยเปิดให้พ่อได้ล่ะเปิดเพลงให้พ่อนี่ เปิดผู้ไทย โอ้ยหนอ โอ้โอ้ย
ถ้าเปรียบเทียบเราเต้ย
สาวผู้ไทยเอ้ย
ไปงานพัทยามา2 ปีบ่ได้รับเลยครับ บ่ได้รับมา3 ปี
รับเลยพ่อพระเอกรอพะนะเพิ่นว่านั่นเห็นบอกเพิ่นยังบอกขอรับเลย ครับ ครูเต้ยฟ้อนครูเต้ยอาจารย์ว่า รอชมผลงานโชว์วัฒนธรรมครูเต้ยเพิ่นว่า
กันบอกกันไปหาตรงไหน
ได้นางเอก ได้นางเอกเพิ่ม อีกบอ โอ้นางเอกบ่มาครับมาแน่นอนครับมิดแกนนะครับมิดแกนยังไม่มาตอนนี้คือยังออกงานมาท่านใดเนาะมิดแกนเนาะ
แมนครับออกงานบ่ทันได้
เพิ่นออกงานมาท่านใดเพราะว่าส่งเรื่อง ส่งหนังสืออันลาออกแล้วครับคงจะเป็นสิ้นเดือนนะครับถ้าเบิ่งพร้อมๆกันว่าเพิ่นสิงามบ่นะครับเพิ่นสิงามจำใดนะครับร้องเพลงเก่งบ่อยากให้พี่น้องมาเบิ่งพร้อมๆกัน นะครับ
คุณเตยจบจากยัง
ที่พระธาตุยาคูครับ
คุณเตยจบกาฬสินธุ์บ่
แมนครับจบ
สวัสดีครับ
ศิลปะการแสดง
ศิลปะการแสดง
นาฏศิลป์ มมสครับ
ชาวผู้ไทยกาฬสินธุ์เนครับผมปีในฉากเวทีพอเฮ็ดออกมาสีใดจ้าโอ้ยครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ ครับเดี๋ยวอีพ่อรอแป๊บหนึ่งอีพ่อลงมาตีกันก่อนว่าจะเอาสีอะไรนะครับ ตอนนี้ผู้เตยกำลังเตรียมตัวสิฟ้อนให้พี่น้องได้เบิ่งครับ กินแต่ทุเรียนผู้เอกเอาแต่ทุเรียนไม่พ่อกิน ครับเจแมนเราซื้อแต่ทุเรียนไม่พ่อวี่
มศศิลปะการแสดง
ครับ
แมนครับ
จบมศ ยังก็
มมส
จบมมศศิลปะการแสดง
ครับ
มสารคาม
ใครเนาะอยู่ข้าง หลังข้าพ่อ โอ้น้องเพิ่นครับ น้องผู้ถือกล้อง ครับน้องไอ้เต้ยครับผม เพิ่นว่าแมน ไปครับ โอ้ครับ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  เพิ่นว่าเพิ่นท้องแหมแม่นบ่ซั่น รักพ่อวี ทุกการหน้าล่ำเรืองขุนสร้าง โอ้ยอีกันล่ำเรืองขุนสร้างตายเบิดครับ พ่อวีเป็นขุนสร้างเคยเป็นมาแล้ว เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่า สวัสดี พ่อวี ครับ รับนักร้องอีกบ่ครับพ่อเตยเพิ่นว่า รับอยู่ครับรับนอกมาแต่เสียงดี เอาจังซี่เพราะว่าเขาต้องคัดว่าหนึ่งเพิ่นมาสมัครนักร้องเขาต้องคัดว่ามันโอเคบ่จังซี่แม่นบ่ล่ะ
รับครับ แม่นครับ
คันเอาจังซี่ซะ อย่าว่าพ่อซั่นอย่าว่าพ่อจังซี่เนาะคุณเตยเนาะ
ครับ
ถ้ารับมาแล้วถ้ามันไม่ผ่านเกินไปมันก็ขึ้นเวทีบ่ได้ถ้าเกิดว่ามาเป็นนักร้องก็ต้องได้เปลี่ยนแดนเซอร์นำที่เนาะคุณเตยว่าแม่นบ่
เตยบอกแล้วครับว่าการที่มาสมัครเป็นนักร้องหนึ่งต้องเป็นแดนเซอร์พร้อม มาสมัครได้นักร้องก็คือเข้าบ้านพร้อมกันแล้วมันจะมีช่วงออดิชั่นถ้าร้องดีพอใจเกินก่อนเตย
ให้ก่อนเต้ย
แจ้งแมนครับแจ้งไปเลยครับ
แต่ว่าคันเกินขึ้นมาปุ๊บคือยังพระเอกนุกเกอร์จังซี่
ใช่ครับ
มันก็บอกว่าผ่าน
ใช่ครับ
ถ้าเสียงแบบนุกเกอร์เห็นบ่ล่ะ
แมนครับ
ก็ถือว่าบอกผ่านแล้วคำนางเอกก็ต้องเหมือน แพรวดาวพราวเดือน
ครับ
ครับขี้กะรอดลุกจักหน่อยก็บ่เป็นหยังแม่นบ่เต้ย
แมนครับ
ครับรอดลุกจักหน่อยก็บ่เป็นหยัง เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ ฟังเบิ่ง ต้นฉบับเพิ่นผู้เพิ่นมา
พ่อยว่าผู้ไทยกาฬสินธุ์
ก่อน ที่ผู้ผ่านโอ้ติดตามพ่อ ตั้งแต่อยู่ฟ้าสีคำฟ้าสีครามน้ำกอง ติดตามตลอดครับพ่อ ครับพระเอก10นางเอก10พอดี ลงตัว ของเงินเนี่ย
<laughs>
ของเงินเนี่ย ก็ถ้าว่ากระซิบอยู่ด้วยล่ะครูมันก็ได้
แมนครับ
10ผู้เด้
เกือบกระซิบพอดีเหรอครับ 11 11พุ่น
เอาซ้ำ 10ตัว
ผู้ชายก็จะหลายผู้หญิงก็จะเพิ่มเพิ่ม
มึงเด้อ ใหญ่ห่าจบไปแล้วมาเริ่มต้นจากพระเอกนุบอก นุ พงศลั่น แล้วก็โจอี้รุ่นใหม่
อาร์
แล้วก็อาร์ตเกม
เค นุกเกอร์
นุกเกอร์
กระซิบ
10ละครับ11กับซุ้มหน่อยๆไม่เห็นเขาไอ้ต้อมเขาอย่างกำลังท่อขึ้นมาไอ้ต้น
แมน ครับ
กำลังท่อขึ้นมาครับเป็น12 13 14พอดีครับมาพอดีที่เด็กน้อยกำลังท่อกันขึ้นมา ครับพี่น้องว่าพระเอก10นางเอก10ประธานว่ามันมากกว่า10อีกต่างหากเนาะ
เกิน แมนครับ
ต้นไปฮอด10ไปฮอด10ช่วงที่พระเอก5คน ไฟหลังพระเอกนุ โจอี้อาร์ตเกมนุกเกอร์เนี่ย5แล้วก็6ตอนต้น
ต่อม
ต้อม7ต้อมนะครับไล่ลงไปครับจะเป็น
หลาย
ว่า10กว่า ครับเป็น10กว่าแล้ว นางเอกกระไรแล้วครับตอนนี้เบิ่งเด้อ แพรว่ารัตดาน้อยเนาะ
ครับ
ก้อยโบ ออน
พลอย
พลอย แพรวพราว แล้วก็
ที่จะมาใหม่อีก
นางเอกมิตรแกนที่มาใหม่อีกครับเป็น10พอดีครับตอนนี้ มาแล้วนะครับคุณเต้ยมาแล้วเอาโอเค ภาพที่เก่ง เอาเสียงกระดิ่งแน่ นะ
อันนี้จะเป็นฟ้อนผู้ไทยกาฬสินธุ์ออมผู้ยิ่งด้วยค่ะ
ผู้ไทยกาฬสินธุ์ออมผู้ยิ่ง
หันมาเบา ทางผู้ไทยกันตอนต่อ ขอเชิญพวกพี่น้องที่มาจ้องให้มาฟังเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ชายเอ๋ยเพิ่นว่าเมืองกสินนี้ ดินดำดอกน้ำสม มีพองฟ้าคุ้มบอนคือแค่เจ้าแกงหางพันว่าฟ้านางบอนคือทางดอกฟ้าลัน บัดว่าจากกะตันหงบัดว่าจากกะตันหงดอกคือฟ้าเจ้าลวงลงอายเอ้
ฟ้อนงามบ่พี่น้องฟ้อนงามบ่
ย อายเอ้ย ชายเอ้ยอันว่าเมืองกสินนี้ มีของดีเจ้าหลายอย่างประเพ
อ่อนช้อยมากว่าไอ้สาวีว่า
ณ บ่ ว่า
ไอ้สาวว่าอ่อนช้อยมาก
บ่ลืมฮีตแต่เก่าเดิม ชายเอ้ยอันว่าเมืองฟ้าแดงสมอย่างดอกหินเก่า หินโบราณแต่เขา อยากเชิญเจ้าไปเที่ยวชมอายเอ้ย อายเอ้ย
อันนี้ครูเตยครับกำลัง
ชายเอ้ยเชิญไปชม
ไล่ทาล่ำ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ
พื้นผา ลำคาแพว่าไหม สื่อเสียงเขา
งามบ่พี่น้องงามบ
คงไป่ สาไปสู่เมืองบ้านสวนว่าโปงลังนั้น ของสำคัญแต่เก่าก่อนตาอ่อนซ้อนบัดได้พอ
ฟ้อนงามบ่ครับ
ตาอ่อนซ้อนบัดได้พอ บ่ลืมน้องผู้เดียวคงอายเอ้ย อายเอ้ย
งามบ่พี่น้องงามบ่ ฟ้อนงามอยากมาเรียนนำครับ ครูเตย ฟ้อนงามแท้ งามจ้างามครับจ้างามงาม อันนี้คู่เตยครับ
ชายเอ้ยเที่ยวบ่เบิดดอกเมืองฟ้า ขึ้นชื่อว่ากาฬสินธุ์ทั้งเพื่อนดินลำเปาว หมู่ไดโนเสาร์ดัง
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ทั้งผู้สิงผู้ขาว ผู้ปอถาดยาคู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดอกคูบ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดอกคูบ้านสถิตแน่นแม่นทั่วเมืองอายเอ๋ย อาย
อันนี้คู่เตยครับกำลังลายทาล่ำ
ชายเอ้ยอันว่าสาวผู้ไทยนี้สาวผู้ดีที่เขาสา สาวเขาวง
ช่องวัฒนธรรมภูไทย
นั้นนา
ขอบคุณหลายๆครับ
ว่างามลำว่าเลือนภัยแท้เด ชายเอ้ยสาวผู้ไทยบัวขาวนั้น
อันนี้คู่จากนาฏศิลป์นะครับจบนาฏศิลป์มา
งามคือกันบ่อายว่า
ครับคู่เตยครับ
สาวคำม่วงคุณนา สาวคำม่วงคุณนา ก็คือดังว่าดังเดียวกันนะ
ตัวว่างามบ่มีตั้มเนาะ
อายเอ๋ย ชายเอ้ยเว้ามาฮอดตอน
ฟอนงามครับก็นะ
นี้
<coughs> ฟอนงามครับ
น้องพี่สิลาลงขอลาไหล พื้นเมืองสู่เมืองกาสินปุน ขอขอบคุณเดินลงป่า เอาอาขอแน่แน่ บัดเมื่อเข้านาพุนบัดเมื่อเข้านาพุน
งามบอพี่น้องงามบอ
คงสิได้
<coughs>
ดอกพบกันเจ้าเอ๋
ทาล่ำของผู้เตยนะครับ
ย เจ้าเอ๋ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแฟนเพลง แฟนหมอลำ ที่เขามาติดตาม รับชมอยู่ในขณะนี้ย่ามแรง งามครับพ่อพี่ ครับถูกแล้วที่หนึ่งสิจ้าง ครับขอบคุณครับ คาล่ำคู่เตยครับ ครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับเอาอยู่ทั้งนี้ยังฟ้อนอยู่ ครับเจ้าคุณเตยจบแล้ว นะครับ พี่น้องมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำตอนนี้ขยับขามาเตยเฮา